ไฟฉายจิ๋วพกพาจาก Wuben รุ่น G5 สายชาร์จแบตเตอรี่ สายคล้องไฟฉาย และคู่มือ ไปลองใช้งานกันเลย กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แสงไฟจะสว่างแบบนี้เลยนะ ลองส่องไปที่พุ่มไม้นะครับ ให้แสงสว่างจ้าแบบนี้ สามารถปรับลดความสว่างได้ แล้วก็ปรับเพิ่มความสว่างได้ มีโหมดไฟเทอร์โบด้วยนะครับ กดเร็วๆสองครั้ง แสงจะสว่างจ้าแบบนี้ส่องเข้าพุ่มไม้ก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ ที่หน้าไฟฉายสามารถหมุนปรับมุมปรับองศาได้นะครับ มีโหมดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ กดเร็วๆสองครั้ง มีไฟสีแดงสีน้ำเงินกระพริบแบบนี้ เอาไว้เปิดใช้ในยามฉุกเฉินได้ กดเร็วๆอีก 2 ครั้ง จะเป็นไฟสีเขียวสีแดงกระพริบสลับกันนะครับ มาดูรอบตัวเครื่องกันบ้าง อันนี้เป็นทางด้านหน้า ตรงนี้เป็นหลอดไฟฉายนะครับ ที่หน้าไฟฉายสามารถหมุนปรับมุมปรับองศาได้นะครับ สามารถหมุนกลับด้านไปอีกฝั่งได้ หรือว่าจะหมุนใช้งานแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องเมื่อใช้งานสไลด์ขึ้นมา ปุ่มเปิดปิดการใช้งานไฟฉาย ที่หมุนปรับลดและเพิ่มความสว่าง คลิปหนีบกระเป๋าคลิปหนีบปกเสื้อ ฐานด้านล่างเป็นแม่เหล็ก ต้องเสียบสายชาร์จแบบ Type C เหมาะมากเลยนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวเดินป่าแคมปิ้ง ขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่าย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ